นี่ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ อู่เสี่ยแจ็คนะครับ <laughs> วันนี้ดู ช่างใหญ่นะครับ ประจำอู่นะครับ คนนี้เห็นตัวเล็กๆเนี่ยทำเป็นทุกอย่างเลยนะครับ ดูครับ มึงมาออกดิเฮ้ยมึงมาออกดิมึงเป็นยังไง มึงกูกัดแขวเลยเด้อ เฮ้ยแจ็คเมียมึงอายกล้องอีกแล้ว เอ้ยไม่ใช่เมียน้องสาว มึงกัดแขวสู่เลยเด้อมึง โอ้ เอาน็อตตัวเดียวนะครับขันกัน3 คนนะครับพี่น้อง ดูนะครับ อุ้มต้อง ปิ้นกุญแจ บอออกมันฝืดกันไม้ปิ้นอีกข้างหนึ่งอะ ความลงที่เหมือนอย่างนั้นแหละ
มันว่าเขาเสีย
อ๋อไอคนจับก็จับไม่อยู่ อ๋อ 3 คนนะครับ คนนี้ก็จะยืนให้กำลังใจนะครับเสื้อดำ เฮ้ยทำไมต้องใส่เสื้อคู่ ผมว่าจะเอาไอ้บล็อกลมมาให้ผมไม่เอามาให้ดีกว่า ให้ใช้ความพยายามของเขาดีกว่าถ้าผมเอาบล็อกลมมานี่ปานนี้เสร็จแล้วเนี่ย
อยากใส่งานแรงงานไม่ยิ่ง
ใช้แรงงานเด็กหรือเปล่าเนี่ย อายุประมาณ25เลยครับแต่เขาตัวเล็กนะครับ เขาต้องบอกอายุเยอะๆเข้าไว้ เดี๋ยวเขาว่าเด็กเกินไปไง หน้าตามันเด็กเกินไป นี่ นะครับ5 นาทีนะครับ แต่ผมเพิ่งมาถ่ายนะครับเพิ่งออกไปตัวหนึ่งครับ เอา เหลือตัวหนึ่งครับ เอ็งต้องถอดข้างหลังก่อน แล้วค่อยมาถอดทางง่าย เอาคอยดูนะครับ อันนี้เด็กฝึกงานนะครับ แต่ก่อนเลี้ยงวัวอยู่บ้าน นี่ก็เลยมา เดี๋ยวมันจะได้เลือดนะครับคอยดูนะครับ ไม่นาน คันนี้ขาย
ขายเดี๋ยวผมไปส่งก่อนนะพี่
รถ3 เดือนนะครับรถคันนี้รถ3 เดือนบิ้วให้ใหม่ บิ้วให้ใหม่นะครับรถ3 เดือนพอดีน่าจะลูกค้ามีปัญหา เสียงท่อเสียงเบรกก็นี่เรียบร้อยครับ เบรก เสียงเบรก ก็ตัวนี้ก็ทำไม่ยากครับ นี่ครับ แล้วก็วนมาหาตัวนี้ปกติตัวเนี้ย ตัวสายเส้นเนี้ยจะเข้านี่เลยครับ จะเข้าเส้นนี้เลย นะครับ แล้วอันนี้ต่อมา แล้วก็อุด แล้วก็มาออกนี่ นี่ครับ นี่เห็นไหม อุด แล้วก็ ถ้าเราจะใส่อีกเส้นหนึ่ง ก็คือตรงนี้ นี่ครับเส้นนี้ แต่ใส่อันเดียวก็ได้ครับใส่อันเดียวก็ได้ ไม่เป็นไร อ้าว อันนี้ไม่สู้นะครับ น้องสู้ เอาสู้ ฉลาดด้วยนะคนเสื้อดำนี่ฉลาดมากเลย คือเขาขี้เกียจมุดนะครับเขาตัวใหญ่ เอา จะออกไหมเนี่ย
ข้างหลังไม่มีเลย
เอา
เขาจะใส่หาแม่
ไหน อูไหนใส่ ก็ใส่อันเดียวก็ถูกแล้ว มีโซเน็กขีดไหม
โอ้ยเนี่ยตัวเนี้ยเลยมัน
เอาบล็อกลมยิงไหม
โอ้ไปเอามามันก็จบแล้วนี่ว่าอยู่ไหนล่ะ
เอ้ยไปเอาเราให้ลูกพี่มึงหน่อยนะตะเกียบมึงหน่อยดิ กล่องสีเหลืองเด้อ ลูกบล็อกมีไหมอ่ะ เบอร์อะไร
บ่มี ลูกบอกบ่มี
แล้วก็เอาไอ้
เบอร์17
ที่พี่เอามาวันนั้นอ่ะ ถังข้างหลังอ่ะ กล่องสีเหลืองแล้วก็เอากล่องดำมาด้วยทั้งหมดนั่นแหละ เบอร์อะไรนะ
7
เอ็งขันเบอร์อะไรเมื่อกี้
17
เอ็งดูดีๆดิอุ้ม
14อย่าง17ว่าไหน17ต้องหมุน
ฮะ
14
ตายแล้ว
จะแพ้แล้วเนี่ย
ไหน ไปโดนตรงไหน
อะไรไปเพียงมันอะไร
ใครมาใช้ ผู้สาวขันน็อตวะ โอ้ดูการวนท่อของเขา ดัดก็ดู
อยากคาเล่
ดูดิ ดัดเองหรือเปล่าเนี่ย แต่ท่อเล็กเกินนะครับหน้าสอง ผมเพิ่งเคยเห็นเนี่ยวนท่อแล้วใช้หน้าสอง แต่ดังอยู่เรื่องดังอ่ะ แต่ว่ามันยังไงไม่รู้อ่ะ บอกไม่ถูก บอ ไหนสีดำล่ะ เอาสีดำมาด้วย เออนั่นแหละ เออลูกบล็อกมันอยู่ในนั่นแหละ เอาเคยดูเขาจะยิงลูกบล็อก เขาดูเขาได้ลูกบล็อกมาเขาจะยิงได้ไหม มึงขึ้นรถก็แทนที่จะเปิดท้ายขึ้นเนาะ นี่ครับอู่ใหม่ก็เริ่ม เอารถเข้ามาเรื่อยๆเลยครับก็ช่างก็ จะสร้างไปด้วย เอายิง
ข้างล่างตัว
ข้างล่างตัวเนาะเอ็งไม่เอากุญแจไปจับเอาไปจับกุญแจเบอร์14นู่น
เร็ว
เอาดูไอ้สองคนนี้ทำ ไม่ใช่มันรูดบอเบอร์ใด เอากุญแจเคาะ ดึงออก เอา อันนี้มีลูกบล็อกแล้วนะครับเอามายิงข้างใน จับเหมือนเดิมต้องกดให้แน่น หนีบหัวซะนอกกูจะหัวลอยเบิ่ง ยิงมายิงไปเรื่อยๆ ออกยัง ง่ายปะล่ะ เอา นี่อีกหนึ่ง พอนิดเดียวนี่จับแค่นี้ก็ออกแล้วเนี่ย
ดีจัง จับ อย่าไว้มันสิหล่นท้องหัว
เอาให้มันตรงอย่าให้มันรูด ยิงวะ โอ้ยมันรูดหัวมาแล้ว ภารกิจเสร็จเรียบร้อย
ผู้เดียวว่าเสร็จ
เอา เบอร์12
อันนี้เบอร์12
นี่เบอร์17โอ้ลูกผสมว่ะ
อันนี้สองอันคุณเหรอ
นี่12เอา12มา
ว้าอันนี้ก็หลายมันก็จะเรียกกันไว้เนาะ
นี่17ตัวนี้ เอาไปยิง ไหนอ่ะ เอา ไอ้อุ้มเอาเบอร์17มาจับ เอ็งยิงฝั่งนี้ ยิงฝั่งไหนก็ได้ ยิงฝั่งต่ำก็ได้
ไม่เห็นดีกว่า ตำดี เร็วเร็วสูงนะ
ช่างแหวน ยิงวะ ยิงเลย โอ้คือง่ายแต่ว่า เก็บด้วยน็อตอ่ะนะ นู่นฝั่งนู้น12 12 12 17เอา12ลูกบอก12ไปด้วยนั่นแหละไอ้เอา17ไปด้วย แล้วก็กุญแจเบอร์12ไปด้วย
แกเบอร์12ไปด้วย
เอาก็บอกดิ เดี๋ยวก็เดินไปเดินมาไม่เสร็จสักทีหรอก
12โมงนี่
นี่อุ้ม
ของห้องแม่12นี่
ยิง ยิง17กันก็ได้
ฮะพี่ฮะของห้อง12อยู่ไหน
ไปจับ17ไอ้อุ้ม
12อยู่ไหน
จับ
อยากเนาะ
ยากเนาะ กว่าจะได้เงินเขาแต่ละบาทนะครับวันละ350เอาตกใส่หัว
โอ้ตั้งใจไว้เลยไม่ยังดอก
12นี่ข้างหน้าอุ้มเองจะไปทำไมข้างหลัง
หยัง
เนี่ยน่ะข้างหน้าน่ะ
เนี่ย หาเบอร์12
นู่นนี่
ไหน
ยิงเลย
แมนอันนี้ไหม
เข้าแล้ว
หยัง
ยัดว่า โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับเจอกันคลิปต่อไป เอามือจับอุ้ม
ก็หมุนมา
เอาขันออกได้แล้วนั่นน่ะ ขันออกได้แล้วเอามือขัน
เอาแล้ว
กดขึ้นมากดอันนั้นขึ้นมา ได้ไหม ขันออกได้ไม่ได้ขันเข้านั่นน่ะ
โอ้
ไปแล้วสวัสดีครับ